คู่ที่จะอยู่กับเราได้นานมีลักษณะนิสัยแบบไหน ดูนักษัตรในฐานวันเกิด
อือฮึ
ว่าวันเกิดของเราเนี่ยมันตรงกับนักษัตรอะไร ก็หยิบนักษัตรนั้นอะมาดูนักษัตรแรกชวดเขาจะเป็นคนที่มีเป้าหมาย เพราะว่าต้องออกจากรังไปหาของกิน
อ่า ทอมแอนด์เจอรี่
ทำยังไงก็ได้ให้ฉันได้อาหารมา มีความทะเยอทะยาน คนหาทำทำงานเก่ง เขาอาจจะเป็นคนที่ประมาทนิดนึง
รีบไง ต่อมาคือนักษัตรฉลู
ทำงานหนักนึกถึงสภาพเป็นวัวเป็นควาย
โอ้โห
มีเหมือนกัน อดทนเรื่องนี้เสร็จก็หาเรื่องอื่นให้อดทนต่อ
แต่ข้อเสียทำอะไรช้าทำนะแต่ว่าขอเวลาใช่ทำอะไรช้าแต่เขา
เหรอ หนักแน่นนะ แต่ว่าช้านิดนึง
ให้เวลาเขานิดนึงนะ
ขานเสือใช่ไหม อย่าไปตีกรอบให้เขาเด็ดขาดเพราะว่าเขาจะแบบงุนงินงุนงานฉันอยากออก
วันนี้อยู่บ้านเฉยๆได้ไหมไม่เอาอยู่ไม่ได้
อบอุ่นใจกว้าง มั่นใจ
เหมียว
เหมียวเถาะกระต่าย
นุบนิบ
ถึงกระต่ายจะโกรธก็ยังดูน่ารัก
ใช่
อ่อนโยน แต่อย่าทะเลาะ ลองนึกถึงคำว่ากระต่ายตื่นตูมเธออย่ามาเสียงดัง
กระต่ายตื่นตูม
เธออย่าขึ้นเสียงใส่ฉันนะ
ใจฉันมีแค่นี้
ใจมีแค่นี้ มะโรง
รับให้ได้อีโก้อยู่บน
อีโก้อยู่บนนู่น มังกรที่เป็นของฮ่องเต้ เขาก็จะต้องการความเป็นที่หนึ่ง ความยิ่งใหญ่ตลอดเวลา ชอบการแข่งขัน ฉันต้อง number one
เขาจะเป็นคนที่มีความมั่นคงสามารถนำเราได้มาแสงงู
เจ้าคิดจะแค้น นิ่งๆเงียบๆนะ เพราะว่างูอ่ะจะไม่ทำอะไรใครก่อน ถ้าไม่มาทำกู
จริงอย่าเล่นกับเขาเขาเป็นคนเก่งที่ฉลาดมาก
ใช่ นางงูพิษไง นางงูพิษฉลาดจะตาย
ใช่ แก้ไขปัญหาหรือว่าแบบเจออะไรที่มันยากๆอ่ะเขาจะเป็นคนหนึ่งที่แบบไว้ใจได้
พักก่อนไหม
ได้